สวัสดีครับพบกับข่าวสั้นครับ พบกับผมจำเริญ โรจน์จิตวัฒน์นะครับคณะกรรมการต้องเลือกกรมการตัดสินฝ่ายลงโทษกรรมการต้องเลือกตัดสินฝ่ายลงโทษดังนี้ครับ
ขจรประสาทรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยังได้กล่าวถึงกรณีที่ปรึกษาจบ7 ของพรรคความหวังใหม่นะคะ
การข่าววันนี้ก็มีการข่าว ขอ งกรณีมีการ สงครามบางไว้ของรัฐมนตรีกล่าวหาว่า
ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจระบุเหตุขู่วางระเบิดมาจากการที่นายกรัฐมนตรีสั่งรื้องบลับและพิจารณายกเลิกเงินค่าตอบแทนของทหารโดยจะมีการนำเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารนี้ว่า
รัฐมนตรีเนี่ย การระเบิดของ รัฐมนตรีการนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า การมี สิทธิ์การ รัฐมนตรีวันอังคารต่อไป
ยังไม่ทราบเรื่องค่ะขอตรวจสอบก่อน
ขอตรวจสอบปี 1900ปี 2000 ครับ
ส่วนกรณีผู้ช่วยเลขาธิการรัฐมนตรีกลาโหมก็มีข้อกังขาในเรื่องนี้นั้นนะคะก็เห็นว่าน่าจะเสนอเรื่องนี้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ค่ะ
พ.ศ. 2543 รัฐมนตรีการ กระทรวงมหาดไทยครับ
ตรงนี้จะสรุปได้หรือยังว่าทหาร เกี่ยวไม่เกี่ยว
ทำไมจะต้องเอาทหารมาถามเลยมันใครก็แล้วแต่นะที่อยู่ในกระบวนการนี้ก็ต้องจับหมด นะ
ดูเหมือนแนวโน้มจะไม่ยุติง่ายๆ
นะ แต่คุณก็สร้างเขาเองก็มั่งเลยก็ได้
เราพักกันสักครู่ก่อนครับช่วงหน้ากลับมาติดตามจากรายงานกัน ต่อของการระเบิดนิวเคลียร์ ในประเทศหนึ่งในประเทศช่วงหน้ากลับมากับติดตามจากรายงานต่อ
พร้อมไหม พร้อม กาแฟสิงห์เข้มเต็มรส
กลับมาที่ทางสถานีกันต่อที่รายการ ข่าวสั้นกันต่อนะครับ วันนี้ก็มีการระเบิดของนิวเคลียร์ ในประเทศอิตาลีซึ่งทำให้เกิดการระเบิดนิวเคลียร์ ได้เราจับภาพไว้ด้วยกัน การกระทรวงการขับรถระหว่างการไทยจีนในขณะนั้นได้เกิดการระเบิดของภูเขาไฟได้ระเบิดของประเทศอิตาลีประเทศอิตาลีเกิดการระเบิด ของภูเขาไฟระเบิดอย่างรุนแรงโดยไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมถึงการระเบิด ของการระเบิด พวกเหล่านี้เกิดการระเบิด นั้นไม่สามารถมองเห็นได้ว่าทำไมถึงระเบิดเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ โดยไม่ทราบสาเหตุว่าทำไมเกิดการระเบิดภูเขาไฟเหล่านี้ระเบิดอย่างปฏิกิริยา การระเบิดของสถานีโทรทัศน์การระเบิดของปฏิกิริยาและปฏิกิริยาไม่ทราบสาเหตุ โดยไม่ทราบสาเหตุว่าการกระทรวงมหาดไทย เมื่อการที่การมีกระทรวงมหาด แรงมหาศาลการระเบิดของ โดยไม่ทราบสาเหตุดังกล่าว วันนี้นะครับเกิดการฝนตกในช่วงค่ำคืนนี้นะครับก็ด้านหลังก็ฝนตกเหมือนกันนะครับ ด้านหลังข่าวของเราครับ ข่าวของเราไม่รู้ทราบสาเหตุของการระเบิด ภูเขาไฟครับแต่วันนี้นะครับฝนตกอย่างแบบฝนตกแบบ ดูแบบฝนตกแบบประมาณอุณหภูมิถึง วันพรุ่งนี้ครับการระเบิดของฝนเนี่ยก็มีการดังกล่าวต่อไปนี้ครับ วันพรุ่งนี้นะครับ อเมริกาใต้เนี่ยการฝนตกกับอเมริกาใต้เนี่ยก็มีอุณหภูมิประมาณ 400 องศาเซลเซียส 30 องศาเซลเซียสตลอดปีครับ และแคนาดาการฝนตกของแคนาดาเนี่ยตัวมีอุณหภูมิประมาณ 40 องศาเซลเซียสสหรัฐอเมริกา มีอุณหภูมิประมาณ 10 องศาเซลเซียส เม็กซิโกการของการกระทรวงมหาการฝนตก ก็มีอุณหภูมิประมาณ 5 องศาเซลเซียสนะครับ อเมริกาใต้มั้งครับของบราซิลเนี่ยได้ฝนตกอยู่ประมาณอุณหภูมิประมาณ 400 องศา และทวีปยุโรปครับการฝนตกกับประเทศฝรั่งเศสกับประเทศอังกฤษ ฝนตกกับประเทศอังกฤษผลบวกก็บอกว่ามันเกิดการตกของประเทศอังกฤษกับประเทศเยอรมันการฝนตกกับประเทศเยอรมันกับประเทศอังกฤษ ส่วนภาคก่อนภาคของประเทศไทยของเราครับฝนตกอยู่ประมาณ 26 องศาเซลเซียสดังกล่าวต่อไปนี้ครับ แล้วก็วันนี้ก็มีวันสนุกสบายใจดี เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่แบบว่าเราต้องไปตรงนู้นตรงนี้มั่งแล้วครับ สวัสดีครับไม่แหม่พวกเราคณะกรรมการต้องเรียกกรรมการตัดสินของการลดเสียงของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 การลดเสียงของไทยทีวีสีช่อง 9 เป็นสิ่งสำคัญที่สุด การลดเสียงของไทยทีวีสีช่อง 9 การลดเสียงเป็นเสียงคุณภาพดีจากการดูรายการมากกว่า 70 รายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการไหน กรุณาลดเสียงให้มีความจะต้องลดเสียงให้คุณภาพ เพื่ออาจจะเสียงดังอาจลำโพงอาจแตกของสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 9 ได้หรือโทรศัพท์โทรถ้าพังโทร 03158199 และโทร 81590 ก่อนถึง 10 กุมภานี้